เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เผยภารกิจหลักของสมอ.ในการดูแลคุ้มครองผู้บริโภค
ทีมข่าวประเด็นเด่นนะคะ ลงพื้นที่มาที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ.เราจะไปพูดคุยกับท่านเลขาธิการสมอ.ถึงภารกิจหลักของสมอ.ว่ามีภารกิจหลักอะไรกันบ้างค่ะนายบรรจงสุขกรีธาเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมกล่าวว่า ภารกิจหลักของสมอ.มี2ภารกิจ คือดูแลกำกับออกข้อกำหนดต่างๆ เกี่ยวกับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่จำหน่ายในท้องตลาด และเป็นตัวแทนประเทศไทย ที่ไปเป็นสมาชิกด้านการมาตรฐาน ออกข้อกำหนดมาตรฐานระหว่างประเทศอย่าง ISO ให้ผู้ผลิตและผู้นำเข้ายึดตามหลักเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด โดยมี2มาตรฐานคือมาตรฐานตามกฎหมายกับมาตรฐานบังคับ นอกจากนี้ยังมีหน้าที่คุ้มครองผู้บริโภค โดยร่วมมือกับสคบ ตำรวจปคบ และกระทรวงดิจิทัล โดยสมอ.จะส่งเจ้าหน้าที่ควบคุมดูแล และตรวจสอบระบบการขายของออนไลน์ด้วย
ภารกิจหลักของสมอคืออะไรสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอเนี่ยนะครับ เป็นหน่วยงานราชการนี่แหละครับเป็นกรมกรมหนึ่งมีฐานะเทียบเท่ากรมนะครับสำนักงานมาตรฐานเป็นกรมกรมหนึ่งที่สังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมครับแล้วก็มีภาระหน้าที่2ลักษณะด้วยกันลักษณะแรกเนี่ย เป็นหน่วยงาน ที่ดูแลกำกับหรือออกข้อกำหนดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่ผลิตออกมาแล้วไปจำหน่ายในท้องตลาด หน้าที่ที่2เนี่ยเราสมอเนี่ยเป็นตัวแทน หน่วยงานภาคราชการของไทยเนี่ยเป็นตัวแทนประเทศไทยพูดง่ายๆ ที่ไปทำหน้าที่ด้าน ออกข้อกำหนดอะไรไปเป็นสมาชิกด้านการมาตรฐาน ระหว่างประเทศเช่น ISO สมอก็เป็นตัวแทนประเทศไทยที่ไปเป็นสมาชิกในการออกข้อกำหนดในการประชุมข้อตกลงต่างๆที่เป็นมาตรฐานสากลร่วมกันอันที่สองเช่นมาตรฐานเกี่ยวกับเรื่องพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกนี้ มันก็จะมีสมาคมสมาพันธ์หรือองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาก็จะตั้งกันเป็นกลุ่มขึ้นมาสมอก็ไปเป็นสมาชิก อันนี้เป็นบทบาทของสมอที่ไปทำหน้าที่อยู่ตอนนี้พอกลับมาที่หน่วยงานสมอเองเนี่ยได้ใช้ตราสัญลักษณ์ของตัวเองครับ ถ้าพี่น้องผู้ประชาชนผู้ชมรายการอยู่เนี่ยถ้าเห็นตราสัญลักษณ์นี้คือชื่อสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่สากลรู้กันนะครับเราประชุมระหว่างประเทศไม่ว่า ISO หรือ IEC เนี่ยถ้าเขาไม่ได้เรียกว่าสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเขาบอก TC of Thailand นั่นคือสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมแล้วก็ใช้ตราสัญลักษณ์อย่างนี้อันนี้คือตราสัญลักษณ์ของสมอนะครับ
สมอ.ยังออกตราสัญลักษณ์มาตรฐานนโยบายของภาครัฐและตรวจสอบ อาทิ มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน มาตรฐานมอก.S กลุ่มผู้ประกอบการ SME งานด้านบริการ มาตรฐาน NAC คือรับรองว่าสมอ.เป็นตัวแทนด้านมาตรฐานระหว่างประเทศ ที่จะรับรองหน่วยงานที่ตรวจสอบ อีกทั้งงานด้านประชาสัมพันธ์ ให้ผู้บริโภคได้รับรู้ เพื่อความปลอดภัยและคุ้มค่าต่อการบริโภคมากที่สุด